อันนี้ก็ขอพูดในส่วนของกรมก่อนแล้วกันกรมในฐานะที่มีบทบาทในการส่งเสริมสนับสนุน
ครับ วันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ทาง
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเราก็มีการ
กระทรวงยุติธรรม นะครับได้เชิญองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ทำ อะไรหลายๆอย่างนะครับรวมไปถึงแนวทางการให้คำปรึกษานะครับ
นะครับซึ่งเป็นองค์กรที่อยู่ในพื้นที่ดูแลทุกสุขของพี่น้อง
ถ้าเกิด หลาย ๆ ท่านที่มีข้อสงสัยก็อาจจะโทรมาประสานติดต่อหน่วยงานในกรมได้นะครับก็จะเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ทิ้งท้ายไว้นะครับ
โดยตรง นะครับ เพราะนั้นปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่ทุกส่วนราชการต้องแก้ไขร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องที่ส่วนท้องถิ่น
ใน ส่วนของภารกิจอำนาจหน้าที่เนี่ย ต้องขอเน้นย้ำเลยนะครับว่า
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
มัน
ท้องถิ่นมีงบประมาณแล้วก็มีบุคลากรกำลังคนพูดถึงก็คือมี 4M ครบ
อำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยคือ ในเรื่องการประเด็นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยถือเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาความสงบเรียบร้อยอันเป็นอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยสมัยก่อน
นะครับ เพียงแต่ว่าบทบาทหน้าที่การ แก้ไขปัญหากฎระเบียบ ข้อกฎหมายบางอย่างยังต้องปรับปรุง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็น
หลาย ๆท่านอาจจะ
ก้าวแรกนะครับที่ทางกระทรวงยุติธรรมนะครับ
รวมถึงหลาย ๆหน่วยงานนะฮะอาจจะไม่เข้าใจว่า
ได้ให้
คำว่า
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือ
การรักษาความสงบเรียบร้อยหรือการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมัน
การแก้ปัญหายาเสพติดเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหายาเสพติดนอกจาก
มีขีดจำกัดหรือว่ามีอะไรที่ทำได้หรือทำไม่ได้บ้างนะครับ
ป้องกันปราบปรามแล้วก็
ดังนั้น
ฟื้นฟูรักษานะครับ
มติที่ประชุมกระจายอำนาจเนี่ยคณะกรรมการการกระจายอำนาจ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง นั้น ท้องถิ่นก็จะเข้ามาในส่วนของการฟื้นฟูแล้วก็รักษาแล้วก็หาอาชีพนะครับ
ก็ได้มีมติที่ประชุมตั้งแต่ปี 62 เลยนะครับ โดยกำหนดให้การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยถือเป็นส่วนหนึ่ง
เพราะว่า วันนี้นะครับ ก็ทางสมาคมโอจแห่งประเทศไทยเราก็
ในการรักษาความสงบเรียบร้อยของ
เป็นโซ่ข้อกลางร่วมกับสมาคมอบตแห่งประเทศไทยสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งเป็นไปตาม กฎหมายจัดตั้งรวมไปถึงพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจนะครับ
นะครับที่จะเชื่อมโยง
แต่ว่าทั้งนี้นะครับทั้งนี้อันนี้ขอเน้นย้ำเลยนะครับ
ท้องถิ่นทั้ง 8,000 กว่าแห่งให้มา
ซึ่งจะมีผลในตอนท้ายด้วยในเรื่องของแนวทางการ
อยู่ ทำงานร่วมกันแล้วก็ได้เสนอทาง
จัดทำงบประมาณหรือว่าการอุดหนุนงบประมาณให้กับหน่วยงานอื่นนะครับ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับว่า
การปราบปรามไม่ถือเป็นอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับณปัจจุบันเรายังไม่สามารถทำได้นะครับ
วันนี้เราจะต้องมีคณะกรรมการ ในระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับตำบลระดับหมู่บ้านนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาแล้วก็นำพี่น้องอสมที่อยู่1 ล้านกว่าคนที่ดูแล 1 ต่อ 10 ครัวเรือนเนี่ย
โดยมติคณะกรรมการการกระจายอำนาจเมื่อปี 42 นะครับก็กำหนดไว้ จำนวนทั้งสิ้น 4 ภารกิจนะครับ
เข้ามาช่วยในเรื่องของเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสาร
ไม่ว่าจะเป็นการจัดทำสื่อ การจัดกิจกรรมรณรงค์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับ
ในการป้องกันปราบปรามหรือว่าอะไรต่างๆยาเสพติด
การอบรมเกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไข
ให้ส่งข้อมูล
การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ
เป็นแหล่งข่าวนะครับที่ดี
ค่ะ
ตรงนี้
ที่สุดนะครับเพราะ
การ
อืม
ว่าอยู่ใกล้พื้นที่นะครับในส่วนของท้องถิ่น
จัดกิจกรรมในการบำบัดรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพการติดตามนะครับรวมถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพนะครับ
อบตเทศบาลอบจ ก็จะต้อง
ตรงนี้ก็ซึ่ง
ตั้งงบประมาณในการทำศูนย์บำบัดระดับจังหวัด
หลาย ๆท่านในเรื่องการส่งเสริมอาชีพเนี่ยก็
อืม
นะครับ
มีการดำเนินงานในระดับพื้นที่กันอยู่แล้วนะครับ
ถ้าอบตนี้ มีผู้ติดยา
แล้วก็ท้ายที่สุดนี้นะครับ การ
5
ค่ะ
จัดหาชุดตรวจหาสารเสพติดนะครับเพื่อนำไปใช้ตรวจค้นเป้าหมาย
คนมาบำบัด เทศบาลนี้มีผู้ติดยา 10คนมาบำบัด
อันนี้เนี่ยก็เพื่อการบำบัดรักษาฟื้นฟูนะครับหรือการติดตามนะครับ
ก็แก้กฎหมายระเบียบให้ อบตหรือเทศบาลใช้จ่ายในการรักษาคนของตัวเอง
จะต้องแยกกรณีกันระหว่างกรณีการบำบัด
ได้
อืมค่ะ
รักษาฟื้นฟูติดตาม
ก็จะทำให้เกิดประสิทธิภาพ
มันก็
กับกรณีการปราบปราม
สูงสุดนะครับ
สอดคล้องกับที่โอน
นะครับ
รพ.สต.
ครับ
ด้วยโอ้โฮ
แล้วก็ตามประมวลกฎหมายยาเสพติดนะครับซึ่งก็
ก็คือ รพสตก็เป็นการ
มีการบังคับใช้นะครับเมื่อปี
ดูแลขั้นปฐมภูมินะครับ
ค่ะ
64
แต่ก็จะมี
ประมวลกฎหมายยาเสพติดฉบับนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเพิ่มบทบาทอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ
ในเรื่องของการแก้ไขเรื่องของการอบรม ฟื้นฟูนะครับเพราะนั้น ถ้าเกิดว่าผู้ที่ติดยาเสพติดที่มีปัญหาไม่มากนะครับ
โดยในส่วนของ กระบวนการบำบัดรักษาเนี่ย
ถ้าไปโรงพักก็สามารถกักตัวได้ไม่เกิน 48 ชั่วโมงนะครับก็ต้องปล่อยออกมานะครับ
ประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ยก็ได้ให้อำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไว้เนี่ย อยู่ 2 ศูนย์นะครับ ผมก็อาจจะต้องขอพูดในส่วนของภาพรวมของกระบวนการบำบัดรักษาก่อน
ถ้า โทษไม่หนักก็ไม่สามารถเข้าเรือนจำได้นะครับมันก็จะเป็นปัญหาสังคมที่เกิด
นะครับว่าในกระบวนการบำบัดรักษายาเสพติดเนี่ย เรามีทั้งศูนย์คัดกรองนะครับแล้วก็
เมายาบ้าอาละวาดอยู่ตามหมู่บ้านตามชุมชนต่างๆเพราะนั้นวันนี้
มีในส่วนของสถานบำบัดรักษา
ถ้าเรามีส่วนหนึ่งคณะกรรมการระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดขึ้นมา
ยาเสพติดนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า 2
อืม
แล้วก็ทำศูนย์
สถานเนี่ยจะมีสถานบำบัดรักษายาเสพติด
บำบัด นะครับ
แล้วก็สถานฟื้นฟูสมรรถภาพ
ใช้เวลา 6 เดือน 3
ค่ะ
ให้แก่ผู้ติดยาเสพติดนะครับ
เดือนแรกเกี่ยวกับการบำบัดรักษาโดยนำ
และหลังจากนั้นก็จะมีในส่วนของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม
หลักสูตรลูกเสือ หลักสูตรรด.หลักสูตรธรรมะนะครับเข้ามาช่วยในเรื่องของการบูรณาการทางด้านจิตใจ
อันนี้ผมขอพูดในส่วนของศูนย์คัดกรองก่อนแล้วกันนะครับว่าตามมาตรา 116 เนี่ยนะครับก็
อีก 3 เดือนต่อมาให้ท้องถิ่น
ให้อำนาจ
อบจ. เทศบาลประสานกับผู้ประกอบการในจังหวัดนะครับ
กระทรวงสาธารณสุขประกาศกำหนดสถานที่ที่เป็นศูนย์คัดกรองนะครับโดยหลังจากนั้นเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็มีการออกประกาศ
ให้ หางานให้เขาทำแต่ฝึกงาน 3เดือนนะครับว่าเขาจะเป็น
อืม
คณะกรรมการบำบัดรักษาฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดนะครับ
ช่างอะไร แล้วก็หา นายจ้างให้เขา
หรือเรียกว่าสรบกระทรวงสาธารณสุขนะครับตรงนี้
นะครับเพื่อ เขามีงานทำมีรายได้ก็จะไม่เข้าไปจ้อง
ในส่วนของการจัดตั้งรับรองและ
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางสมาคมอบจ.
รับรองคุณภาพของศูนย์คัดกรองนะครับโดยข้อ 4 ของประกาศดังกล่าวก็ได้กำหนดให้มีศูนย์คัดกรองในพื้นที่ระดับตำบลทุกจังหวัดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะเห็นภาพชัดเจนว่าการคัดกรองเนี่ย
ได้นำเสนอนะครับแล้วก็ การแก้ปัญหานั้นถ้า เบ็ดเสร็จนะครับทุกส่วนต้องมาร่วมกัน ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้าน นายอำเภอ
เป็นสิ่งที่ต้องมีในระดับพื้นที่ตำบลเลยด้วยซ้ำนะครับ
จะอยู่ในส่วนของความมั่นคง นะครับซึ่ง อาจจะไม่มีงบประมาณแต่ว่าท้องถิ่นอบต.
ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมนะครับตามประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ยในมาตรา 118 นะครับและ 119 ด้วยนะครับก็ได้กำหนดให้กระทรวงมหาดไทยและกรุงเทพมหานครนะครับ
เทศบาลอบจ. เป็นแม่บ้านก็คือมีงบประมาณในการบริหารแล้วก็ต้องมาร่วมกัน นะครับที่จะเชื่อมโยงทำให้ แก้ปัญหายาเสพติดนี้หมดไปจากประเทศไทยครับผม
มีการจัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม
ค่ะ เรียกว่าอีก 6 เดือนเนี่ย คิดว่าน่าจะเห็นผล
โดย สรบเนี่ยนะครับที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ก็ได้มีการออก
ลัพธ์ในการประสานงานครั้งนี้บ้าง
ก็มันก็
นะ
ประกาศนะครับ
จะเริ่ม
ในเรื่องของการ
ค่ะ
ดีขึ้นนะครับเพราะแต่ก่อนกระทรวงยุติธรรมไม่เคยมาปรึกษากับ
เงื่อนไขหลักเกณฑ์การจัดตั้งรวมไปถึงการรับรอง คุณภาพของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมด้วยนะครับ
องค์กรปกครองส่วนท้อง
ท้องถิ่นใช่
โดยกำหนดให้มีศูนย์
ถิ่นเลยนะ
ใช่
ฟื้นฟูสภาพทางสังคมในระดับต่างๆนะครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็น มิติแรกนะครับที่ได้
ค่ะ
เพื่อปฏิบัติการ
มีการร่วมมือกันทำงานนะครับ
ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ
ค่ะ
เพราะนั้น
สงเคราะห์นะครับตรงนี้
ท้องถิ่นอยู่กับคนที่ติดยาอยู่กับคนที่เสพยา
ก็ เท่าที่ผมพูดมาเนี่ยหลายๆท่านคงจะได้เห็นภาพนะครับว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีอำนาจหน้าที่ในเรื่องของการ
อยู่กับครอบครัวของคนที่มีปัญหาเหล่านี้เขาจะ
อืม
คัดกรองและก็การฟื้นฟูสภาพทางสังคมเนี่ยจะอยู่ตรงไหนบ้าง
ทราบปัญหาดี นะครับแล้วก็มีงบประมาณ
ค่ะ
แต่วันนี้นะครับ
นะครับเราเปรียบเสมือนเป็นทางต้นน้ำนะครับที่
กระทรวงยุติธรรมได้เข้ามาให้ท้องถิ่น
นำผู้เสพยาเสพติดเนี่ยเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา
มีส่วนร่วมและต่อไปคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็จะให้ท้องถิ่นเข้ามาเป็นกรรมการในระดับ
โดยหลังจากที่เขาบำบัดรักษาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ยังเป็นผู้ที่
ทุกระดับนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่
เปรียบเสมือนเป็นผู้ที่ทำกระบวนการในเรื่องของปลายน้ำนะครับเพื่อ
จะแก้ปัญ
ทำให้แก้ปัญหาคนของเขา
ให้ผู้ที่ผ่านการบำบัดรักษาแล้วเนี่ยได้รับการฟื้นฟูสภาพทาง
ถ้าให้คนอื่น ไปแก้ปัญหาคนของบ้านตัว
ใช่
สังคมนะครับ
เองไม่มีทางนะครับไม่สำเร็จครับ
นอกจากสุขภาพแล้วเนี่ย